สวัสดีครับ ผมนายสุพนัทศรีเกตครับ เลขที่สิบห้าสองศูนย์หกสี่ครับ นี่ครับ เราจะมาต่อวาล์วเปิดปิดนะครับ วาล์วเปิดปิดนะครับวาล์วเปิดปิด แล้วก็ต่อจากวาล์วเปิดปิด ไปที่ B นะครับ ต่อไปที่วาล์ว4ทับ2ครับ หลังจากนั้นต่อจากจุดกระจายน้ำมัน ไปที่จุด T ครับ
นี่คือจุดกระจายน้ำมันของ
แล้วหลังจากนั้นต่อจากวาล์ว4ทับ2ไปเข้าที่กระบอกสูบไฮดรอลิกนะครับ เริ่มจากต่อ A นะครับ A ไปเข้าที่ฝั่งคันโยกคันนี้นะครับ แล้วก็ต่อจาก B เออไม่ใช่ต่อจาก B นะครับ B ไปเข้า ที่ตัวกระบอกสูบนะครับ เราจะมาเปิดกันเลยนะครับว่าถูกหรือเปล่า นี่นะครับ แรงดันมันจะลดลงมานิดนึงนะครับ ตอนเราสับครับ นี่ครับ ตอนเราสับมันจะแรงดันมันจะลงมานิดนึงนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับต่อหลังจากนั้นเราก็จะมาปิดสวิตช์กันนะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ เราก็ปิดสวิตช์เป็นอะไรที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อกันเลย นี่นะครับ A A เข้าด้านล่างนะครับ ด้านล่างของมอเตอร์ไฮดรอลิก
วนดังกันเลย
แล้ว B ก็ข้างบนนะครับ ถ้าต่อแบบนี้มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ
กระบอกสูบน้ำมันไฮดรอลิก
แต่ถ้าอยากให้ถ้าอยากให้ทวนเข็มนาฬิกาเราก็สับไปนี้ได้นะครับสับคันโยกนะครับ หรือไม่เราก็สลับสายนะครับอย่างนั้นก็ปิดสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วงจรควบ ครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ